สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องของคำเสียดสีหรือคำค่อนแคะต่างๆกับคุณผู้ฟัง ซึ่งไม่ว่าสังคมใดนะคะ เชื่อว่าทุกสังคมมีคำเหล่านี้อยู่ค่ะ ทำให้ผู้ที่ได้รับคำค่อนแคะหรือคำเสียดสีเหล่านี้มีความรู้สึกไม่สบายใจ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในประชาชนสามัญธรรมดานะคะ แต่ว่าในระดับเจ้านายหรือระดับของกษัตริย์ก็ยังมีการค่อนแคะค่ะ เรื่องที่เล่าเป็นเรื่องของรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้าที่โดนพวกขุนนางหรือข้าราชบริพารพูดค่อนแคะให้ได้เจ็บพระทัยอะนะคะ ครั้งสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้านะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าท่านทรงได้รับคำแช่งจากเจ้านายและก็ภริยาขุนนางด้วยคำว่า พ่อได้รับราชสมบัติในเวลาเพียงสิบห้าปีเท่านั้น เหมือนตะเกียงริบหรี่จวนจะดับ นั่นเป็นความตอนหนึ่งในพระราชหัตถเลขาของรัชกาลที่ห้า ที่มีพระบรมราโชวาทพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือในปีรศหนึ่งร้อยสิบสอง ที่ทรงพรรณนาถึงความทุกข์ยากหลายประการที่เสมือนมรสุมชีวิตหนักในชีวิตของพระองค์ค่ะ เนื่องด้วยเหตุผลประการสำคัญก็คือพระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ขณะที่มีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา ต้องทรงแบกรับพระราชภาระหลายประการ อีกทั้งต้องทรงเผชิญกับความกดดันทางการเมืองอย่างหนัก จากสมเด็จพระยามหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาค หรือสมเด็จช่วง ในขณะนั้นท่านเป็นเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ที่สมุหพระกลาโหม เป็นผู้สำเร็จราชการที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในสยามค่ะคุณผู้ฟัง สมเด็จช่วงเป็นผู้ที่มีอำนาจและก็อิทธิพลสูงมาก ในหนังสือประวัติต้นรัชกาลที่หก พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงเล่าถึงสมเด็จช่วงไว้ อันสะท้อนให้เห็นถึงอำนาจของเจ้าพระยาผู้นี้ กล่าวคือสมเด็จช่วงจะไม่ออกพระนามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับรัชกาลที่สี่และรัชกาลที่ห้า จนกว่าทั้งสองพระองค์จะได้ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สาเหตุที่สมเด็จช่วงไม่ยอมเรียกรัชกาลที่ห้าว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะคะ รัชกาลที่หกได้ทรงบันทึกไว้ว่า เพราะเขานึกว่าทูลกระหม่อมจะสวรรคตเสียก่อนที่จะได้ราชาภิเษก เหตุที่เชื่อว่ารัชกาลที่ห้าจะเสด็จสวรรคตหลังจากครองราชย์ไม่นาน เพราะหลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จกลับจากทอดพระเนตรสุริยุปราคากับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชบิดาที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อาการประชวรหนักมากจนไม่มีใครเชื่อว่าพระองค์ท่านจะรอด และผู้ที่มีความคิดนั้นก็คือคุณหญิงพันภริยาคนหนึ่งของสมเด็จช่วงค่ะคุณผู้ฟัง โดยรัชกาลที่หกได้ทรงอธิบายไว้ว่า รัชกาลที่ห้าได้ตรัสเล่าให้พระองค์ฟังมีความว่าเมื่อพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็คือหมายถึงรัชกาลที่ห้านะคะคุณผู้ฟัง กำลังบรรทมประชวรอยู่ในพระฉากในพระที่นั่งอมรินทร์นั้น คุณหญิงพันเมียสมเด็จเจ้าพระยาได้เข้าไปยืนอยู่บนทางพระเจ้า แล้วแลพูดว่า พ่อคุณน่าสงสาร นี่พ่อจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ ครั้นเมื่อเวลาผ่านไปคุณหญิงพันผู้นี้เสียชีวิตลง รัชกาลที่ห้าได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพ พระองค์ก็ทรงเคาะโกศแล้วตรัสว่า ยายพัน แกเคยถามฉันว่าฉันจะอยู่ไปได้อีกสักเท่าไหร่ วันนี้ฉันมาตอบแกว่าฉันอยู่มาได้นานพอที่จะมาในงานศพของแกแล้วล่ะ จะว่าอย่างไร ย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อแรกที่ทรงครองราชย์ก็เคยมีผู้กล่าววาจาเสียดสีสาปแช่งพระองค์ท่าน เช่นเดียวกับที่คุณหญิงพันกล่าวเสียดสีรัชกาลที่ห้า ผู้นั้นก็คือหม่อมเจ้าธินกรเสนีวงศ์ค่ะ หม่อมเจ้าธินกรเป็นผู้รู้ตำราหมอดู ได้ทำนายถึงดวงพระชะตาแห่งพระราชบัลลังก์ของรัชกาลที่สี่ ตามที่รัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชหัตถเลขาเล่าไว้ มีความว่า ครั้นแผ่นดินทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมคือรัชกาลที่สี่นะคะ ครั้นแผ่นดินทูลกระหม่อม เจ้าธินกรเป็นผู้ชิงชัง ทำนายแช่งอยู่ว่าจะไม่ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติเกินสามปี แม้ว่าหม่อมเจ้าธินกรจะเป็นผู้ทำนายแช่งรัชกาลที่สี่ จะด้วยแช่งจริงหรือรู้ตามโหราศาสตร์มานั้นก็ไม่อาจทราบได้ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ทำให้รัชกาลที่สี่ทรงติดใจเอาความ เพราะเมื่อได้ทรงพบปะกับหม่อมเจ้าพระองค์นี้ ก็ทรงรับสั่งทักบ้าง เมื่อหม่อมเจ้าธินกรสิ้นชีพพิตักษัยไปแล้วรัชกาลที่สี่ก็มีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพกับคุณผู้ฟัง ในส่วนของรัชกาลที่สี่เองอะนะคะ พระองค์เองก็เคยทรงค่อนแคะการวินิจฉัยของหมอไทย เนื่องด้วยในสมัยของพระองค์ ประเทศเริ่มมีการเปิดรับวิทยาการทางตะวันตก รัชกาลที่สี่ทรงศึกษาภาษาอังกฤษ ทอดพระเนตรหนังสือจากต่างประเทศ แล้วก็ติดต่อสนทนากับชาวตะวันตกอยู่อย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่ยังทรงผนวดอยู่ เมื่อทรงเปิดกว้างรับวิชาความรู้จากตะวันตก แต่เมื่อครั้นเห็นการวินิจฉัยโรคต่างๆของแพทย์ ซึ่งมีสาเหตุจากลมหรือโรคลม ในพระราชหัตถเลขาของพระองค์ ท่านก็ทรงค่อนแคะหมอไทยไว้ว่า พวกแพทย์หมอแลปากหญิงชายทั้งหลาย เจ็บอะไรอะไรก็ว่าลมทุกสิ่งไป ด้วยตำราอ้างว่าลมห้าร้อยจำพวก จะไล่ว่าอะไรบ้างก็ไม่มีใครนับถูก หมอนวดทั้งกรม วังหลวง วังหลัง เมื่อตั้งชื่อก็ล้วนด้วยวาโยวาตา หมื่นวาโยรักษา หมื่นสังหารวาโย หมื่นวาโยชัยยา เป็นหมอสำหรับแก้ลมจับทั้งนั้นไม่มีอื่น ดูหนึ่งวันในวังหลวงวังหน้า มีคนเป็นลมจับวันละร้อยสองร้อยคน วันใดเสวยพระโอสถทุเลาก็ต้องชุมนุมหมอไว้ทั้งเจ้ากรมปลัดกรม ขุนหมื่น กลัวจะประชวรพระวายโย ทั้งเมืองมีแค่โรคลมหมด ไม่ใครจะมีใครพูดถึงโรคอื่นๆ ไข้จับหนัก ซึ่งเป็นไข้หา ไข้ปัจจุบัน ก็เรียกว่าลม นั่นคือข้อความในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ที่ทรงบันทึกไว้นะคะคุณผู้ฟัง รัชกาลที่สี่ทรงครองราชย์นานกว่า สิบเจ็ด ปี แม้ว่าพระองค์จะเริ่มครองราชย์ตอนที่พระองค์มีพระชนมายุมากแล้วนะคะ และรัชกาลที่ห้าก็มีพระชนมายุถึง ห้าสิบเจ็ด พรรษา นี่เป็นการพิสูจน์ได้ว่าคำพูดของคนเป็นแค่ลมปาก ไม่ได้พิสูจน์ถึงการกระทำหรือพิสูจน์ให้เห็นคุณค่าของคนค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอทคอม ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ